การถือกำเนิดราชวงศ์เมาริยะ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาณาจักรน้อยใหญ่ในชมพูทวีป และนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ทางพุทธศาสนาในเวลาต่อมา จนโลกได้รู้จัก สิงหจตุรมุขะ สัตมะพศีสะ หรือสิงห์อโศก ซึ่งวันนี้เราจะไปสืบค้นเพื่อให้ทราบต้นทางกัน ในอดีต ชมพูทวีปมีประชากรสิงโตอยู่เป็นจำนวนมาก อาศัยอยู่ในป่าลึกเป็นฝูงเล็กๆ ราว สี่ถึงห้า ตัว ในสภาพแวดล้อมที่พรางตัวได้ง่าย ด้วยความเป็นสัตว์ที่มีกำลังมหาศาล และความรวดเร็วในการจู่โจม เป้าหมาย กับแววตาและเสียงคำรามที่สยบตัวบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ในป่ากว้าง ด้วยลักษณะของความมีอำนาจ ความเป็นผู้นำ และความเป็นเจ้าป่านี้ ผู้คนจึงนำมาเป็นต้นแบบให้มีลักษณะเด่น โดยเปรียบให้เป็นเทพเจ้า หรือให้ตนเองเป็นดั่งสิงโต หรือบางกรณีก็ให้สิงโตเป็นบริวาร ในอดีตถึงกับมีการล่าสิงโต เพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจของผู้ล่าก็มีปรากฏอยู่ให้เห็น สิงโตถูกนำมาใช้ในเชิงศิลปกรรม ทั้งภาพวาดและประติมากรรม พบเห็นได้ในยุโรป แอฟริกา และเอเชีย โดยเฉพาะในวัฒนธรรมอินเดีย ทั้งในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ สิงโตเป็นสิ่งแสดงอำนาจและพลังที่มักอยู่กับระบบกษัตริย์มาแต่ครั้งโบราณ ดังจะเห็นได้จากทั้งในพระราชวัง ศาสนสถาน หรือที่ปะปนอยู่กับซากปรักในแหล่งโบราณคดี ที่รู้จักกันดีได้แก่ เสาและสิงห์พระเจ้าอโศก หรือราชสีห์แห่งจักรวรรดิเมาริยะ ราชสีห์แห่งเมาริยะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ยอมรับในความเป็นเจ้าป่าของสิงโตและพยายามครอบครอง รวมถึงกระทั่งมีความพยายามที่จะให้สิงโตเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงถึงอำนาจ ผ่านความเชื่อ เรื่องเล่า และภาพลักษณ์ที่ผู้นำต้องการแสดงออกมา เพื่อให้เกิดการยอมรับในสถานการณ์หรือช่วงเวลานั้นๆ ดังเช่น เรื่องราวของจันทรคุปต์กษัตริย์ผู้สร้างมคธจนกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งล้วนมีความเกี่ยวข้องกับสิงโต จนสัตว์ชนิดนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์เมาริยะอย่างฝังรากลึก บันทึกทางประวัติศาสตร์ของยุโรปจากมาคัสจูตินัส ระบุไว้ตอนหนึ่งว่า จันทรคุปต์ปรารถนาจะเป็นกษัตริย์ แต่เนื่องจากเขาเป็นคนหยิ่งยโส จึงทำให้กษัตริย์นันทะแห่งมคธพิโรธและรับสั่งให้ประหารชีวิต เขาจึงหลบหนีไปหาที่ปลอดภัย ขณะที่เขานอนหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนล้านั้น มีสิงโตตัวใหญ่มากเดินเข้ามาใกล้ที่เขานอนหลับอยู่ และใช้ลิ้นเลียเหงื่อที่ท่วมตัว เมื่อตื่นขึ้น สิงโตใหญ่ตัวนั้นก็เคล้าเคลียเขาด้วยความรัก และเดินจากไป เขาได้รับกำลังใจจากนิมิตหมายที่ดีนี้ นับจากนั้นสิงโตก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จันทรคุปต์เกิดความกล้าหาญและเริ่มรวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งเป็นกองกำลัง เพื่อหวังโค่นล้มราชวงศ์นันทะ พระเจ้าจันทรคุปต์เกิดในปีพุทธศักราช สองร้อยสาม มีประวัติความเป็นมาไม่ชัดเจนนัก ขึ้นอยู่กับตำราทางศาสนาหรือผู้บันทึกในอดีตว่าจะอยู่ข้างฝ่ายใด หากเป็นคัมภีร์มหาวงศ์จะระบุว่าพระองค์สืบเชื้อสายมาจากศากยะวงศ์ของพระพุทธองค์ หรือบางตำราของฮินดู ระบุว่าพระองค์มาจากชนชั้นสูตร วรรณะที่อยู่ระดับล่าง ส่วนในตำราศาสนาเชนของมหาวีระ ระบุว่าพระองค์มาจากสามัญชนคนธรรมดา ซึ่งน่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะภายหลังช่วงปลายพระชนชีพ พระเจ้าจันทรคุปต์ได้เข้าผนวดในศาสนาเชน การกล่าวถึงประวัติของพระองค์ว่าเป็นสามัญชน มีส่วนให้คนทั่วไปรับรู้ได้ว่าศาสนาเชนเป็นทางออกของคนทุกชั้นวรรณะนั่นเอง ในสมัยนั้น อินเดียไม่ได้เป็นประเทศอย่างปัจจุบัน แต่มีเมืองต่างๆ ตั้งเป็นรัฐอิสระ อาจเป็นเอกเทศบ้าง หรือขึ้นตรงต่อรัฐใหญ่บ้าง มีสงครามการแย่งชิงดินแดนเกิดขึ้นอยู่เสมอ พระเจ้าจันทรคุปต์ในวัยเด็กย่อมพบเห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดเช่นกัน แต่เด็กหนุ่มคนนี้อาจมีลักษณะพิเศษ จนถูกจับจ้องจากสายตาของพราหมณ์หนุ่มวัย สามสิบ ปีผู้หนึ่ง ชื่อจานักยะ ซึ่งน่าจะกำลังเสาะแสวงหาช่องทางหรือวิธีที่จะทำให้ผู้คนมีวิถีชีวิตที่เป็นสุข ภายใต้การช่วงชิงความเป็นใหญ่ของทุกอาณาจักร ทั่วชมพูทวีป ที่ช่วงเวลานั้นทุกบ้านเมืองต่างเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า และหากต้องการความเปลี่ยนแปลงก็ต้องมาจากผู้นำเป็นสำคัญ การได้พบจันทรคุปต์ซึ่งมีลักษณะโดดเด่น อาจเป็นความฉลาด หรือมีนิสัยเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ จึงเป็นที่ต้องตาต้องใจต่อพราหมณ์หนุ่มผู้นี้ ในคัมภีร์มหาวงศ์ระบุว่าพระเจ้าจันทรคุปต์ร่ำเรียนวิชามาจากจานักยะ พราหมณ์ที่จบการศึกษาขั้นสูงมาจากสำนักตักกศิลา มีการยกย่องว่าหากเป็นสมัยนี้อาจกล่าวได้ว่าจานักยะมีความรู้ระดับศาสตราจารย์ ด้านเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่ตักกศิลาเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะในช่วงเวลาต่อมา มหาพราหมณ์ผู้นี้ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญที่จักรวรรดิเมาริยะ ยกย่องในฐานะเป็นมหาอำมาตย์หัวหน้าคณะที่ปรึกษา มหาราชแห่งราชวงศ์ถึงสามพระองค์ นับตั้งแต่พระเจ้าจันทรคุปต์ปฐมกษัตริย์ พระเจ้าพินทุสาร พระราชโอรส และพระเจ้าอโศกมหาราชผู้เป็นราชนัดดา ยิ่งเป็นที่ปรึกษาพระเจ้าจันทรคุปต์ซึ่งยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นชีวิต ก็คงคิดหาวิธีสารพัดที่จะสร้างจักรวรรดิอย่างคนไฟแรง หนึ่งบุรุษผู้ทะเยอทะยานกับอีกหนึ่งพราหมณ์ที่ร้อนวิชาก็คงสนุกกันพอสมควร ยิ่งเวลานั้นอินเดียไม่ได้เป็นประเทศที่ชัดเจน แต่เป็นการกระจายของเมืองต่างๆไปทั่วแผ่นดิน ก็คงเป็นเรื่องที่คนทั้งสองจะคิดฝันตามแรงทะยานอยาก ข้อมูลทางประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่งขยายความว่า จานักยะพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนพาจันทรคุปต์ไปศึกษาที่สำนักตักกศิลาอยู่หลายปี จนกระทั่งมีความรอบรู้ในศาสตร์วิชาการ และกลับมายังแคว้นมคธ ซึ่งที่นั่นเขาเข้าไปทำงานในราชสำนักที่มีพระเจ้าทานานันทะเป็นเจ้าแผ่นดิน แต่อาจเป็นเพราะไฟแรงเกินไป หรือถือตัวว่าจบมาจากสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่ง จึงมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ตามที่กล่าวมาข้างต้น ระบุว่าเขาเป็นคนหยิ่งทะนงอวดดี ถือตัว จึงถูกสั่งให้ประหารชีวิต แต่ด้วยไหวพริบปฏิภาณและความสามารถทางการต่อสู้ จึงทำให้เขารอดจากความตายในครั้งนั้นมาได้ และหนีหัวซุกหัวซุน จนกระทั่งเหนื่อยล้าเต็มที จึงหลับไปและตื่นขึ้นมาเห็นสิงโตกำลังเลียเหงื่อตามลำตัวให้ เป็นใครก็คงผวา และสำหรับจันทรคุปต์ก็คงเช่นกัน แต่เมื่อเห็นพญาราชสีห์มาคอเคลียดุจมิตรสหายและจากไปอย่างเรียบง่าย จึงเกิดกำลังใจมีทิฏฐิมานะ และนั่นจึงน่าจะเป็นจุดเริ่มที่ทำให้จันทรคุปต์คิดการใหญ่ จันทรคุปต์กับที่ปรึกษาจานักยะพราหมณ์ได้เริ่มแผนรวบรวมแนวร่วมจากบรรดากลุ่มโจรทั้งหลายที่มีอยู่ทุกหย่อมหญ้า พร้อมกับปลุกระดมผู้คนให้เห็นถึงความยากลำบากที่เป็นอยู่ ทางเดียวที่จะเยียวยาได้ คือทุกคนต้องโค่นล้มราชวงศ์นันทะ แห่งแคว้นมคธที่ตั้งอยู่ทางตะวันออก และขยายอาณาเขตขึ้นไปครอบคลุมทางเหนือของอนุทวีปอินเดีย มีบันทึกระบุว่าเขานำกำลังเข้ารบพุ่งกับบรรดาผู้ต่อต้าน สามารถปราบและดึงเข้ามาเป็นพันธมิตรได้ไม่น้อย ขณะนั้นตรงกับช่วงเวลาที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์จากมาซิโดเนีย ยกกองทัพเข้ามายังชมพูทวีป ซึ่งจานักยะพราหมณ์น่าจะเล็งการไกลที่จะอาศัยแสนยานุภาพของอเล็กซานเดอร์เข้าช่วยให้แผนการโค่นล้มราชวงศ์นันทะสำเร็จง่ายขึ้น แต่การที่จันทรคุปต์จะเข้าถึงตัวอเล็กซานเดอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยแสนยานุภาพของกองทัพกรีกอันเกรียงไกรกับกำลังพลเพียงหยิบมือ ทางเดียวที่จะสร้างความสนใจให้ผู้นำทัพมาซิโดเนีย คือต้องทำการต่อสู้กับกองกำลังต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่กลุ่มกองกำลังของกรีก บันทึกยุโรปยืนยันว่าในที่สุดจันทรคุปต์ก็ได้พบกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์สมใจ ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กหนุ่ม ซึ่งตรงกับข้อมูลจากหลายแหล่งว่า จันทรคุปต์พยายามโน้มน้าวให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์โจมตีแคว้นมคธ แต่ไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น ยืนยันได้ว่าคำขอร้องของพระองค์ไม่ได้รับการตอบสนอง อาจเป็นเพราะพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยังไม่เชื่อถือพระองค์ก็เป็นได้ ในบันทึกนี้ยังระบุด้วยว่า หลังจากคราวนั้น จันทรคุปต์มักพูดบ่อยๆว่า อเล็กซานเดอร์มีอคติและพลาดที่ไม่ให้การสนับสนุนเขาขึ้นเป็นผู้นำประเทศ ทั้งที่ผู้นำประเทศในขณะนั้นถูกเกลียดชังและเหยียดหยันจากความที่เขาเกิดในตระกูลต่ำ ซึ่งสอดคล้องกับบันทึกโบราณที่ระบุว่า ราชวงศ์นันทะมีจุดด้อยในเรื่องนี้ และการปกครองยังเต็มไปด้วยการเก็บภาษีที่มากเกินไป และการประพฤติมิชอบก็มีอยู่ทั่วไป จนกลายเป็นประเด็นที่จันทรคุปต์นำมาใช้โจมตี เมื่อสืบค้นข้อมูลลึกลงไป ก็พบว่าต้นทางของราชวงศ์นันทะ นับจากพระเจ้าปัทมนันทะ พระองค์เป็นบุตรของหญิงวรรณสูตร โดยคัมภีร์ของศาสนาเชน ยืนยันว่ากษัตริย์นันทะพระองค์แรกเป็นบุตรของช่างตัดผม ซึ่งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็สนใจ ไดโอโดรัสซิคูลัส นักประวัติศาสตร์กรีกโบราณ บันทึกเรื่องนี้ไว้ว่า กษัตริย์พอรัส หรือพระเจ้าเป่าระวะ ราชาแห่งปัญจาบ ที่พ่ายแพ้ต่อกองทัพมาซิโดเนีย ได้บอกกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ว่า พระเจ้าปัทมนันทะเป็นบุตรชายของช่างตัดผม ซึ่งต่อมาเคอร์ทิอัส นักประวัติศาสตร์ชาวโรมัน ได้ขยายความว่าช่างตัดผมคนนี้เป็นสตรี มีรูปลักษณ์ที่ดึงดูดใจ จนกลายเป็นราชินี ต่อมานางทรยศพระสวามีด้วยการสังหารและยึดอำนาจ ก้าวขึ้นเป็นผู้พิทักษ์เจ้าชาย และภายหลังเจ้าชายก็ถูกสังหาร ด้วยเหตุผลต่างๆ ล้วนแล้วแต่สร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายต่อต้านราชวงศ์ การที่จันทรคุปต์พบกับอเล็กซานเดอร์ในคราวนั้น แม้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่นับว่ามีนัยยะสำคัญทางการเมือง และเชิงจิตวิทยาอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะจากบรรดาพลพรรคแนวร่วมของเขา เพราะต้องไม่ลืมว่าการมาของกองทัพกรีกได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วชมพูทวีปในเวลานั้นเป็นอย่างยิ่ง การเข้าถึงตัวอเล็กซานเดอร์จึงเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวขาน นับวันจันทรคุปต์ก็สร้างเรื่องราวที่ควรต่อการยกย่องได้เสมอ แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่อาจรุกคืบพื้นที่ไปได้มากนัก จนกระทั่งครั้งหนึ่ง จันทรคุปต์เพลี่ยงพล้ำการต่อสู้ หนีการไล่ล่า ผ่านไปยังกระท่อมแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหญิงชรากำลังทำขนมทอดให้หลานกิน พอหลานรับมาแล้ว กัดลงตรงกลาง ความร้อนของขนมทอดทำให้หลานต้องรีบคายออกมา หญิงชราผู้นั้นจึงตำหนิหลานว่า โง่เหมือนจันทรคุปต์เหตุใดจึงไม่กัดตรงริมริมก่อน จันทรคุปต์ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดทางสว่างในทันที และเห็นว่ายุทธวิธีของตัวนั้นไม่ชาญฉลาดมากพอ จนมักเพลี่ยงพล้ำอยู่เสมอ จึงเริ่มเปลี่ยนแผนโจมตีเมืองรอบนอกของศูนย์กลางอาณาจักรมคธก่อน คราวหนึ่ง ระหว่างรบกับกองกำลังกรีก จู่ๆก็มีช้างป่าขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้า สร้างความพรั่นพรึงต่อบรรดาไพร่พลของจันทรคุปต์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพญาช้างสารกลับทรุดตัวลงคุกเข่า ให้ขึ้นไปนั่งบนหลังได้อย่างง่ายดาย จนพระองค์ได้รับการกล่าวขานจากบรรดาทหารโจร และพันธมิตรที่เข้าร่วม กลายเป็นการเพิ่มบารมีให้สูงยิ่งขึ้นไปอีก ในคัมภีร์มหาวงศ์ของลังกา ระบุว่าจันทรคุปต์ได้รวบรวมกำลังพลจากดินแดนแถบตะวันตก จนในที่สุดจนถึงพุทธศักราช สองร้อยยี่สิบเอ็ด ภายหลังการยกทัพกลับของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ ซึ่งมาปักหลักอยู่เพียงหนึ่งปีแปดเดือน จากสาเหตุที่ทหารของพระองค์ขบฏต่อต้าน ด้วยเหตุผลที่อ่อนล้าและจากบ้านเมืองมานาน ถึงเวลานี้จันทรคุปต์ก็สามารถรวบรวมกำลังได้มากพอ และโจมตีแคว้นมคธได้สำเร็จ จนก้าวขึ้นสู่เศวตฉัตรแห่งมคธ ขณะพระชนมายุได้เพียง สิบแปด ชันษา พร้อมกันนั้นในปีเดียวกันก็ขับไล่กองกำลังกรีกที่มียูเดมัส ผู้บัญชาการกองทหาร ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ประจำการหลังจากอเล็กซานเดอร์ยกทัพกลับ และสามารถผลักดันออกไปได้สำเร็จ ประวัติศาสตร์ยุโรปได้ย้ำในช่วงเวลานี้ว่า พระเจ้าจันทรคุปต์นำกำลัง หกแสน คน เข้าปราบปรามเมืองต่างๆทั่วอินเดีย จนสามารถก่อตั้งราชวงศ์เมาริยะ และสถาปนาอินเดียให้เป็นเอกภาพขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ดี ในระหว่างการขยายดินแดนออกไปอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบเอ็ด กษัตริย์เซลลูคัส นิเคเตอร์ เชื้อสายกรีกแห่งบาบิโลน เริ่มขยายดินแดนลงมายังอนุทวีปอินเดีย ในประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นการขยายดินแดนอย่างไร้ความปราณี และมุ่งหน้ามาทางตะวันออกของอินเดีย แต่ความทะเยอทะยานนี้ก็ถูกโต้แย้งโดยจันทรคุปต์และนำกองทัพเข้าสู่สงคราม ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะหลายครั้ง จนจันทรคุปต์หันมาใช้กลยุทธ์กินรอบนอกจากคำพูดของหญิงชราในครั้งก่อน พระเจ้าจันทรคุปต์สามารถขยายดินแดนปูพรมพื้นที่อาราโชเซีย เกโดเซีย และปาโรปสิสาน และเมืองรายรอบ จนต้องมีการหยุดเจรจา และลงนามเป็นพันธมิตร ในสัญญาครั้งนี้ กษัตริย์เซลลูคัสต้องยกพระธิดาวัย สิบหก ชันษาให้แต่งงานกับพระเจ้าจันทรคุปต์ ขณะที่พระเจ้าจันทรคุปต์มอบช้างศึก ห้าร้อย เชือกพร้อมควาน นับจากจุดเริ่มเป็นเพียงเด็กหนุ่มผู้ทะเยอทะยาน จนกระทั่งก้าวผ่านอุปสรรคขวากหนาม จนขึ้นสู่บัลลังก์จอมราชา ในฐานะจักรพรรดิแห่งมาริยะ สิงโตหรือราชสีห์นับเป็นแรงบันดาลใจให้พระเจ้าจันทรคุปต์ จนถึงสมัยพระเจ้าพินทุสาร พระราชโอรสที่ครองบัลลังก์สืบต่อมา หลังพระองค์เข้าผนวดในศาสนาเชน เมื่อมาถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เรื่องราวของสิงโตอินเดียก็กลับมาผงาดอีกครั้ง มีการค้นพบหลักฐานต่างๆมากมาย จนโลกรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอโศกมหาราช และจักรวรรดิมาริยะ เฉกเช่นจักรวรรดิโรมัน ที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า พระเจ้าอโศกมหาราชอาจได้แรงบันดาลใจในการสร้างเสาหิน และประติมากรรมยอดเสา เช่นเดียวกับสฟิงซ์ ศีรษะเป็นคน ร่างกายเป็นสิงห์หรือมีใบหน้าเป็นสิงห์แต่มีร่างกายเป็นมนุษย์ ซึ่งต่อมาก็ได้ส่งผ่านวัฒนธรรมนี้มายังชมพูทวีปเช่นกัน และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งของชมพูทวีป ในสมัยจักรวรรดิเมาริยะเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ